ครับวันนี้ผมมีโอกาสมาทานอาหารแห่งหนึ่งในกลางใจกรุงเทพมหานคร ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ประกาศเปิดประเทศวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นี้ ด้วยเชิญชวนชาวต่างชาติ มาเที่ยวเมืองไทย มาพักผ่อนเมืองไทย นะครับเพื่อให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้น วันนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอย่างสวยงามทีเดียวบรรยากาศเป็นไทยๆนะครับ เรากำลังเดินสำรวจตรวจตราว่า มีชาวต่างชาติที่เดินทางมาล่วงหน้ามาพักผ่อนที่เมืองไทย ประทับใจอะไรที่ประเทศไทย แล้วมีอะไรที่นำไปบอกกล่าวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยด้วย วันนี้ขออนุญาตใช้เป็นภาษาไทยในการสอบถามเพื่อพี่น้องชาวไทยที่ได้เข้าใจคำถามด้วย วันนี้เรามีล่ามภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เราไปติดตามบทสัมภาษณ์พิเศษ นะครับชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยเชิญครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับมาสู่ประเทศไทย นะครับ มาจากประเทศไหนจะไปเที่ยวที่ไหนอย่างไร เชิญครับ
Well, my name is Michael. In Thailand, they call me Somchai. I am a part of the sandbox procedure. I came to the sandbox. I arrived in Phuket. I stayed there 1 week till the visa was gone, and then I could travel everywhere. I've been to Chiang Mai, Ayutthaya, Chiang Rai. Now I'm in Bangkok. I learned so much. It went so good. The people are amazing. The food is very good. It's wonderful to be here. I traveled around. There were no difficulties. Everybody was very helpful. Thank you for that. I have no
ก็คุณไมเคิลได้อธิบายนะคะว่า ชื่อไมเคิลแล้วก็เดินทางมาจาก เมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ คุณไมเคิลก็ได้ เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการภูเก็ต sandbox ของประเทศไทยเรานะคะ ก็รู้สึกประทับใจมาก ระบบการจัดการทุกอย่างทำเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะเขาก็หลังจากอยู่ภูเก็ตได้1สัปดาห์เนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปเที่ยว เชียงใหม่เชียงราย แล้วก็อีกหลายๆสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยนะคะเขาก็บอกว่าเขาประทับใจมากอาหารไทยอร่อย แล้วก็ผู้คนเป็นมิตรให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้อย่างเป็นอย่างดี ก็พรุ่งนี้เขาจะเดินทางกลับแล้วเขาก็ อยากจะถ้ามีโอกาสก็อยากจะมา เที่ยวเมืองไทยอีก แล้วก็อยากจะเชิญชวน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทุกท่านให้ได้ เดินทางกลับมาเที่ยวเมืองไทยนะคะ จะได้มีความประทับใจเหมือนกับที่เขาเจอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเป็นคำถาม ขอเป็นคำถามภาษาไทยนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์แนะนำคนต่างชา มาเที่ยวประเทศไทย มีอะไรที่จะแนะนำชาวต่างชาติเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มาให้มาเที่ยวเมืองไทยครับ
So what you would like to recommend to the tourists if they should come to traveling to Thailand?
Architecture, there are a lot of beautiful temples to see. The food is amazing. The people, the weather, the rivers, the hotels, all the ingredients of this make Thailand an amazing place to travel. You can go out, you have shopping malls, you have beach, you have forest, you have everything you need here in Thailand. And I for surely I come back. January or February I will come back.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราเนี่ยได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวคนที่ 10 ล้านที่เดินทางมาถึงไทยหลังจากที่เราเปิดประเทศมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าภายในปลายปีนี้แหละจะต้องถึงวันนี้ถึงแล้ว
ค่ะ 10 ล้านคน
ใช่เป็นสิ่งที่รัฐบาลทำมาตลอด ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นมาก แล้วก็พูดถึงว่าเราเริ่มทำมาตั้งแต่ภูเก็ต sandbox แล้วอะค่ะ ก็มีการนำนักท่องเที่ยวเข้ามาตั้งแต่ช่วงนั้น ก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ลุงตู่อยู่ ลุงตู่อยู่ ลุงตู่อยู่